พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2566 ผมและข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทย ร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน ต่อคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ตลอดจนพระบารมีแห่งสมเด็จ พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า เหล่าพสกนิกรชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์ในปีที่ผ่านมาศาลยุติธรรม ในฐานะองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตยฝ่ายตุลาการทำหน้าที่อำนวยความยุติธรรมในการพิจารณาพิพากษาคดี โดยให้ความสำคัญต่อการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ตามรัฐธรรมนูญ กฎหมายและหลักนิติธรรม ดังที่เคยถือปฏิบัติตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับการคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหาย ดูแลสิทธิของผู้ต้องหาและจำเลย พัฒนากระบวนการในชั้นฝากขังและชั้นปล่อยชั่วคราว เพื่อลดการคุมขังที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการสร้างกลไกการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับคู่ความที่มีความพร้อมในการเข้าถึงระบบเทคโนโลยี ยิ่งไปกว่านั้นศาลยุติธรรมยังได้วางแนวทางการบริหารจัดการคดี ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้แล้วเสร็จไปโดยเร็ว ส่งผลให้ในปี 2565 นับถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน ศาลยุติธรรมทั่วราชอาณาจักร มีผลงานการพิจารณาพิพากษาคดีแล้วเสร็จได้ถึง 1,538,859 คดี ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 85.45 ของคดีทั้งหมด ที่อยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษา พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ผมตระหนักดีว่าการอำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้น ในหมู่ประชาชนนั้น นอกจากการวินิจฉัยชี้ขาดคดีความให้แล้วเสร็จ ไปโดยเที่ยงธรรม อันถือเป็นภารกิจหลักของศาลยุติธรรมแล้ว การตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ผู้มีอรรถคดี ให้เข้าถึงสิทธิ ในการดำเนินคดีได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และประหยัดในทุกมิติ ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญ ด้วยเหตุนี้เมื่อเข้ารับตำแหน่งประธานศาลฎีกา ผมจึงกำหนดนโยบายการบริหารราชการ ภายใต้หลักการ รักศาล ร่วมใจ รับใช้ประชาชนขึ้น เพื่อมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือร่วมใจ ของบุคลากรศาลยุติธรรมทุกภาคส่วน ในการปฏิบัติงาน โดยถือความต้องการของประชาชนเป็นศูนย์กลาง ซึ่งมีแนวคิดว่าประชาชนผู้มาติดต่อราชการจะต้องได้รับการอำนวยความยุติธรรม ที่รวดเร็วเป็นธรรมและทั่วถึง ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน โดยผมได้กำหนดแนวทางให้หน่วยงานในสังกัดศาลยุติธรรม วางแผนปรับเปลี่ยนระบบงานอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการลดความยุ่งยากในการติดต่อราชการ การปรับปรุงระบบการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้ใช้งานได้ สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทั้งในขณะนี้ ยังมีการดำเนินโครงการ เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การดำเนินคดีในศาล เช่น การเชื่อมโยงข้อมูลคดีบุคคลล้มละลาย ไปยังศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ให้แต่ละศาลสามารถตรวจสอบข้อมูล ได้ตั้งแต่ในชั้นรับฟ้อง ว่าจำเลยที่ถูกฟ้องต่อศาลนั้น เคยถูกศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์หรือไม่ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิของโจทก์ในการที่จะยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลายได้ทันเวลา นอกจากนี้ ผมขอเรียนว่าที่ผ่านมา ศาลยุติธรรมได้กำหนดกรอบระยะเวลาที่เหมาะสม สำหรับการพิจารณาพิพากษาคดีแต่ละประเภทไว้ โดยในช่วงหลายปีมานี้ มีการติดตามเก็บสถิติ เพื่อวิเคราะห์และประเมินผล ตลอดจนวางแนวทางการบริหารจัดการคดีในทุกสถานการณ์มาโดยตลอด ดังนั้นเมื่อมีการประกาศใช้ พระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม พ.ศ.
2565 ซึ่งจะมีผลใช้บังคับในวันที่ 24 มกราคม 2566 นี้ ศาลยุติธรรมจึงมีความพร้อมที่จะเป็นผู้นำในการปฏิบัติการให้สอดรับกับกฎหมายฉบับนี้อย่างเป็นรูปธรรม โดยสามารถนำแนวทางการบริหารจัดการคดีที่ได้วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพ มาประกาศเผยแพร่ในรูปแบบที่ประชาชนสามารถเข้าถึงและเข้าใจได้โดยง่าย รวมถึงสร้างระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตรวจสอบความคืบหน้าในการดำเนินงานตลอดจนรับเรื่องสำหรับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน อันเนื่องมาจากความล่าช้าอีกด้วย ซึ่งในขณะนี้ผมได้มอบนโยบายดังที่กล่าวมาไปยังผู้บริหารศาลยุติธรรมทั่วประเทศ ทั้งได้ออกตรวจเยี่ยมเพื่อทำความเข้าใจและส่งเสริมบุคลากรทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนนโยบายให้สำเร็จลุล่วง ผมจึงขอเรียนให้ทุกท่านทราบในโอกาสนี้ว่า ขณะนี้กลไกต่างๆของศาลยุติธรรมได้จัดเตรียมไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมที่จะเดินหน้าสู่เป้าหมายสูงสุด คือการรับใช้ประชาชนแล้ว โดยผมขอมอบการดำเนินงานตามนโยบายนี้ ให้แก่พี่น้องประชาชนทุกท่าน เพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวไทย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ประโยชน์ให้เกิดแก่ประเทศชาติ อันเป็นที่รักของเราต่อไป สวัสดีปีใหม่ครับ